ราคาผักที่แพงที่สุด ห้า อันดับแรกในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ในเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นช่วงฤดูฝนในประเทศไทย ราคาผักหลายชนิดมีแนวโน้มสูงขึ้น เนื่องจากผลผลิตลดลงจากฝนตกชุกและน้ำท่วมขัง รวมถึงปัญหาโรคพืชที่มากับความชื้น จากข้อมูลล่าสุดณวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผัก ห้า อันดับแรกที่มีราคาสูงในตลาดนะ ขณะนี้ราคาโดยประมาณอาจแตกต่างกันไปตามแหล่งที่มาและคุณภาพ ได้แก่ ผักชี เป็นผักที่ราคาผันผวนมาก และมักจะแพงในช่วงหน้าฝน เนื่องจากผลผลิตเสียหายง่ายจากน้ำฝนที่มากเกินไปและโรคต่างๆ ราคานะ ปัจจุบันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม หรืออาจสูงกว่าสำหรับเกรดคัดพิเศษ พริกขี้หนูสวน เป็นพริกที่มีความต้องการสูง แต่ผลผลิตอาจลดลงในช่วงฝนชุก เนื่องจากสภาพอากาศไม่เอื้ออำนวยและปัญหาโรคพืช ราคาพริกขี้หนูสวน โดยรวมยังคงสูงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ราคาอาจแตกต่างกันมากตามขนาดเม็ดและแหล่งที่มา ขึ้นฉ่าย เป็นผักอีกชนิดหนึ่งที่อ่อนไหวต่อสภาพอากาศชื้นและฝนตก ทำให้ผลผลิตลดลงและราคาปรับตัวสูงขึ้น ณ ตอนนี้ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม สำหรับเกรดคัด